ไทยคว้าเจ้าภาพต่อเนื่อง ศึกสองล้อระดับตำนานของเอเชีย Asia Road Racing กับ สาม อีเวนต์สำคัญของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สนามช้างร่วมกับ ทู วีลส์ มอเตอร์ เรซซิ่ง ประเทศมาเลเซีย เสิร์ฟความมันระดับโลกต่อเนื่องกับการเป็นเจ้าภาพศึกสองล้อ รายการที่ใหญ่ที่สุดได้รับความนิยมที่สุดในเอเชีย ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบเอ็ด โดยสนามช้างเป็นเจ้าภาพ สาม อีเวนต์สำคัญ ทั้ง ออฟฟิเชียล เทสต์ สนามที่ หนึ่ง และสนามสุดท้าย ฉลองแชมป์เดินหน้ายกระดับอุตสาหกรรมกีฬา สร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ซึ่งได้มีการแถลงข่าวการจัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์เอเชีย รายการ Asia Road Racing แชมเปี้ยนชิพ ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา ที่อาคาร ซี ดับเบิลยู Tower กรุงเทพ
ที่เราเป็นได้รับความไว้วางใจจากทางเอเชียโรดให้เป็นเจ้าภาพเนี่ย มันสร้างอะไรให้กับเรามาบ้างครับ
ก็ตลอดระยะเวลา สิบเอ็ด ปีนะครับที่ทางสนามช้าง International Circuit ได้เป็นเจ้าภาพจัด Asia Road Racing เนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเราคงเห็นผลผลิตของมอเตอร์สปอร์ตที่ทุกคนก็คงประจักษ์กันอยู่แล้วนะครับเรามีนักแข่งไทยที่ได้ไปโลดแล่นทั้งในระดับเอ่อ MotoGP นะครับนักแข่งไทยที่ไปโลดแล่นระดับ World Superbike นะครับก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ารายการ Asia Road Racing เนี่ยซึ่งเป็นประตูบานแรกสู่ race ที่เป็น International เนี่ย เป็นส่วนสำคัญนะครับแล้วก็มีกลไกที่ เรียกว่าเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันนักแข่งไทยให้ไปสู่ระดับโลกนะครับตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยเราสร้างนักแข่งนะครับให้ไปสู่เวทีอินเตอร์เราสร้างบุคลากรมอเตอร์สปอร์ตนะครับเราสร้างการรับรู้ในเรื่องการดูมอเตอร์สปอร์ตที่เป็นระดับเอเชียนะครับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเคยพูดว่าสักครั้งเราอยากเห็นนักแข่งไทยได้แข่งในเอเชียเราอยากเห็นนักแข่งไทยเป็นแชมป์นะครับผมว่าวันนี้ผ่านมาสิบปีเนี่ยเราต้องกล้าพูดแล้วว่าเราอยากเห็นนักแข่งไทยรักษาแชมป์ไว้ได้นะครับผมก็คิดว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีเนี่ยวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันพัฒนาไปไกลนะครับซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่า สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย Asia Road Racing เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ
นอกจากเรื่องของมาตรฐานของทีมแข่งของนักกีฬาแล้ว ในเรื่องของทางเศรษฐกิจแล้วครับคุณโอ๊ต ตรงนี้คุณโอ๊ตมองยังไงบ้าง
เอ่อเศรษฐกิจเนี่ยต้องต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับในส่วนของจังหวัดบุรีรัมย์เองเนี่ยผลประโยชน์จากจากการได้จัดรายการเอเชียผมว่ามันก็เห็นเป็นรูปธรรมในเรื่องของจังหวัดที่มีการพัฒนานะครับตลอดเวลาที่เราจัดการแข่งขันที่ที่เป็นอินเตอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เอเชียโรดนะครับแต่ต้องเรียนว่ารายการทุกอย่างที่เป็นรายการอินเตอร์เนี่ยเรามีทีมงานต่างประเทศเดินทางเข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทั้งที่พักร้านอาหารแล้วก็ธุรกิจภาคบริการทั้งหมดเนี่ยมันมีความเติบโตนะครับในสิบปีผมคิดว่าทุกคนที่ได้ไปบุรีรัมย์เนี่ยก็คงเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันมากมายนะครับซึ่งซึ่งสนามแข่งเนี่ยเราถือว่าเป็นเฟืองสำคัญที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันขับเคลื่อนไปได้นะครับแล้วผมก็เชื่อว่ามันไม่ได้เคลื่อนแค่เรื่องของจังหวัดบุรีรัมย์อย่างเดียวนะครับแต่ในเรื่องของ industry ของมอเตอร์สปอร์ตในเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องมีความต่อยอดกับการแข่งขันนะครับมันก็พัฒนาทั้งทั้งหมดบุคลากรเองจากเมื่อก่อนที่เราเรียกว่าเราเป็นแค่ช่างนะครับวันนี้เรามีคนที่เป็นระดับ Race Engineer เรามี Mechanic ที่ไปทำงานให้กับทีมงานต่างประเทศเราทำงานให้กับนักแข่งทีมแข่งต่างประเทศได้มากขึ้นนะครับผมว่ามอเตอร์สปอร์ตมันมีส่วนช่วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเรื่องของเศรษฐกิจในจังหวัดเองทั้งแล้วก็ในวงการเองด้วยทั้งหมดนะครับ
เสน่ห์อะไรของสนามช้างที่มัดใจทางเอเชียโรดได้เหนียวแน่นขนาดนี้คุณคุณโรสมองยังไง
ก็เมื่อกี้ได้ได้คุยกับคุณรอนที่ที่ตอนแถลงข่าวนะครับก็ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นสนามเปิดและปิดแน่นอนว่าในช่วงของสนามเปิดเนี่ยเราเปิดในช่วงต้นปีนะครับในช่วงเมษามีนาต่างๆเนี่ยมันเป็นช่วงอุณหภูมิที่ร้อนแล้วก็เป็นการท้าทายแล้วก็เป็นการพัฒนาเรื่องของศักยภาพขีดสุดก็ว่าได้นะครับในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็การทำงานในอุณหภูมิที่สูงนะครับส่วนปลายปีก็มีเรื่องของอุณหภูมิที่เย็นนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าในสนามช้างเองเนี่ย หลายท่านอาจจะดูว่าเอ๊ะมันเหมือนง่ายแต่จริงๆเราเราคุยกับในวงการมอเตอร์สปอร์ตว่าสนามช้างเนี่ยเป็นสนามที่ท้าทายในทุกมิติของการทำรถสปอร์ตนะครับในเรื่องของกำลังทางตรงในเรื่องของการเบรกที่ต้องหยุดรถในโค้งสามจากเร็วมาถึงจุดที่เป็นโค้งหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับในเรื่องของช่วงล่างในช่วงของ sector สองไปสามรวมไปถึงยันโค้งสุดท้ายโค้งสิบสองเนี่ยผมว่า character ของสนามช้างเนี่ยมันเป็นการทดสอบ สมรรถภาพของรถยนต์เองแล้วก็นักแข่งเองในทุกมิตินะครับก็ตรงนี้เองคงเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้สนามช้างเนี่ยได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพถึงถึงสองสนามทั้งสนามเปิดและสนามปิดนะครับประกอบกับในเรื่องของเอ่อเราเชื่อว่าความพร้อมของประเทศไทยนะครับไม่ใช่แค่สนามแข่งไม่ใช่แค่บุคลากรของสนามช้างเราเชื่อว่าการเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยนักแข่งหรือทีมแข่งคงไม่ได้มาหยุดแค่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแวะกรุงเทพไปเที่ยวในสนามเปิดนะครับไปเที่ยวหลังจากที่สนามปิดธันวาผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวด้วยก็ตรงนี้เองคงคงเป็นเสน่ห์ถามว่าถ้าเกิดมาประเทศไทยแล้วมันไม่ดีจริงนะครับผมคิดว่าทีมแข่งนักแข่งต่างประเทศเนี่ยคงปฏิเสธไปนานแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เราเราจัดเป็นสนามเปิดและปิดเนี่ยหลายปีต่อเนื่องนะครับผมว่าก็คงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าประเทศไทยเองมีเสน่ห์และมีความพร้อมในตรงนี้นะครับ
สำหรับ ปีนี้เรามีอะไรเป็นพิเศษกว่าปีที่ผ่านๆมาไหม
ครับ เอ่อปีนี้ถ้าในเรื่องของกติกานะครับกติกาก็คงต้องต้องยกให้ทางเอเชียเพราะว่าเขาเป็นผู้ที่คิดเกี่ยวกับกติกาการแข่งขันในส่วนของของสนามช้างเองในฐานะผู้จัดเนี่ยเราพยายามที่จะพัฒนาในเรื่องของกติกาการแข่งขันในประเทศไทยนะครับรายการในประเทศไทยเนี่ยวันนี้เราใช้กติกาเหมือนกับเอเชียทั้งหมดตั้งแต่รุ่น หนึ่งพัน ซีซี รุ่น หกร้อย ซีซี แล้วก็ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ตรงนี้เพื่อพัฒนาให้ให้นักแข่งไทยให้ทีมแข่งไทยในการทำรถในการพัฒนาปรับตัวกับกติกาเนี่ยเข้าสู่รายการเอเชียได้มากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของ wild card ทุกปีแน่นอนเราก็ยังส่งเสริมเหมือนเดิมนะครับแต่ปีนี้สิ่งที่ที่ทางสนามช้างเองเราตั้งใจเนี่ยเราอยากจะพัฒนาในเรื่องของมิติเรื่องของการมาดูที่สนามนะครับการมาชมสนามเพราะว่าเราเราเห็นแล้วว่าวันนี้มอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันเติบโตไปมากนะครับเราอยากเห็นคนมาดูเอเชียเยอะๆนะครับอยากเห็นคนไทยมาเชียร์คนไทยเชียร์ทีมไทยให้มากขึ้นนะครับสนามเองก็คงไปไปมุ่งเน้นในส่วนของเรื่องของเอ่อกิจกรรมเสริมต่างๆนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่เราจะทำไม่ว่า partner เราทางทางช้างเองก็ดีหรือว่า Honda Yamaha แล้วก็เชื่อว่า partner อีกหลายๆรายนะครับก็คงทำให้การมาดูที่สนามเนี่ยมันมีเรื่องของโปรโมชั่นมีเรื่องของความสนุกที่มากขึ้นเราอาจจะมีการพัฒนาเรื่องการตลาดเรื่องสื่ออินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่เป็นการเชิญชวนให้คนเข้ามารู้จักการแข่งขันเอเชียมากขึ้นในปีนี้นะครับ
สุดท้าย ตอนนี้หลายๆคนก็คงอยากรู้ว่า
ครับ
เราจะ save ไทย จี พี ต่อไหม ตอบได้ไหม
ได้ครับก็จริงๆถ้าถ้าถามว่ายัง safe ไหมในวันนี้ถ้ายังไม่ได้เซ็นมันมันก็คงต้อง safe ต่อไปนะครับแต่ว่าก็ก็ต้องเรียนว่าถ้าในฐานะคนที่ตามข่าวในฐานะคนบุรีรัมย์คนหนึ่งเนี่ยก็ก็ต้องเรียนว่าก็ต้องต้องขอบคุณนะครับท่านนายกรัฐมนตรีที่เอ่อที่มีข้อสั่งการนะครับให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยได้พิจารณาการต่อสัญญาผมคิดว่าการพิจารณาในวันนี้เนี่ยยังมีเวลานะครับก่อนที่ประเทศอื่นจะแซงเราไปแล้วก็สองเองเนี่ยท่านนายกท่านก็ได้เรียนชี้แจงชัดเจนนะครับว่าการต่อสัญญาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเมืองแต่เป็นเรื่องของธุรกิจมันเป็นเรื่องของประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักนะครับซึ่งซึ่งผมเชื่อว่าคำนี้เนี่ยแล้วก็สิ่งที่พูดได้เนี่ยว่าการจัดการแข่งขัน MotoGP ในประเทศไทยเนี่ยผมว่าวันนี้สื่อทุกท่านคงเห็นตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้เนี่ยว่าการลงทุนแค่หลักร้อยล้านนะครับสี่ร้อย ห้าร้อยล้านเนี่ยมันได้ผลตอบแทนในระดับ สี่พัน ห้าพัน ล้านนะครับก็ถ้าเราคิดคณิตศาสตร์ได้ง่ายผมว่า มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ต่อนะครับด้วยตัวเลขที่ที่สร้างประโยชน์ให้กับกับการแข่งขันมากมายเอ่อมันไม่ใช่แค่ตัวเลขเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับมันย้อนกลับมาอย่างที่ที่ผมเรียนว่าวันนี้วงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเรามีนักแข่งไทยที่ไปเป็นดาราระดับสูงสุดแล้ว เรามีคนที่เดินทางมามากมายผมว่ามันทำให้เห็นว่าวันนี้มอเตอร์สปอร์ตมันเป็นที่ยอมรับมันสร้างงานได้มันสร้างเศรษฐกิจได้แล้วมันก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยได้นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ผมต้องขอย้ำว่ามันไม่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับสนามช้างนะครับแน่นอนปฏิเสธไม่ได้ว่าสนามช้างเนี่ยคงคงมีเรื่องของชื่อเสียงที่ได้รับกับการเป็นเจ้าภาพนะครับแต่สนามช้างเองเราไม่ได้มีกำไรจากการปิดสนามสามสิบวันนะครับจริงๆเราเราเสียประโยชน์มากมายตรงนั้นแต่ว่าสิ่งที่มันย้อนสะท้อนกลับมาเนี่ยแน่นอนจังหวัดบุรีรัมย์เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันได้รับเรื่องของความเจริญได้เป็นที่รู้จักได้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามานะครับประเทศไทยได้อยู่บนแผนที่โลกในฐานะประเทศที่เป็นเจ้าภาพการแข่งขันโรงแรมร้านอาหารต่างๆมากมายเนี่ยมันไม่ได้เต็มแค่บุรีรัมย์นะครับมันเต็มกระจายไปยังสุรินทร์มันกระจายไปยังโคราชซึ่งซึ่งผมคิดว่าเศรษฐกิจแล้วก็ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการแข่งขัน MotoGP เนี่ยมันตกอยู่กับประเทศไทยนะครับมันไม่ได้ตกกับที่สนามช้างก็ผมคิดว่าด้วยเหตุผลทั้งมวลเนี่ยก็คงไม่มีเหตุผลนะครับที่ทางรัฐบาลจะไม่ต่อสัญญานะครับยังไงก็ต้องให้กำลังใจท่านนายกแล้วก็ทางทางรัฐมนตรีแล้วก็ทางการกีฬาด้วยนะครับอยากให้เจรจาข้อเจรจาได้ยุติแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตคนไทยทุกคนนะครับก็อยากเห็นประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน MotoGP ต่อไปอย่างน้อยๆอีกห้าปีนะครับ
ทาง Honda แล้วก็ Yamaha เองรู้สึกยังไงบ้างถ้าเกิดไทยจะเป็นเจ้าภาพ MotoGP ต่อฮะ ทั้ง Yamaha เองและฮอนด้าเองรู้สึกยังไงบ้างความสำคัญกับ MotoGP ครับ
จริงๆก็เหมือนกับทางที่คุณโอ๊ตบอกนะครับ คือ มันประโยชน์เนี่ยมันมีมากมาย มันไม่ใช่แค่เรื่องของบุรีรัมย์เนี่ยมันเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของมวลรวมก็เอ่อตราบใดที่ยังไม่เซ็นสัญญาก็ต้อง save save ต่อไปใช่ไหม ครับ
ผมว่าความคิดเห็นเหมือนเหมือนกันครับ เพราะว่าในฐานะของความเป็นคนไทยนะครับ ผมว่าการที่มี MotoGP เนี่ยมันช่วยพัฒนาในหลาย ๆ เรื่อง นะครับ ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจนะครับ เรื่องสังคมนะครับ เรื่องของการกีฬาต่างๆที่มันจะพัฒนาไปสู่ระดับโลกได้นะครับ เราจะต้องควรจะต้องมีครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ